งอ โอ้โอ้ โอ้ ว้าลูกก็ร้อยโนราแก้วนะ ว่าไปโนราแก้วว่าไป ว่าพรางแต่งตัวพรางนะโนรานะ ไอ้ก็เด็กเจ้าตัวขาวดำปืด โอ้ ยก็เด็กเจ้าตัวขาวดำปืด อีลึกทึดทึดอยู่เหมือนงูบองแล้ว งูนาคลาดนะโนรานี่นะ อายุ14น้องเกิดปีรากาแม่นะแม่นะ อายุ14ฉันเกิดปีรากาปีนี้15กะปีหน้า32ขาวพองยองใหญ่น้องใจควันทอง ขาวพองยองใหญ่เจ้าใจควันทอง ยิ่งใจ ยิ่งใจยืนมองให้น้องเอียงอา โอ้กลอนสดร้อย มาต้านมาต้าน เสียงดีจังโดรานี่หน้าป้าไปตัดยาง อะไรละ โอ้แต่งตัวเสร็จดาราไรโอแม่จอมใจลอคอ ออกจากกอซาคู โดราว่าบุตรสัง เออแม่เออนางเออนาง โดราย้ายออกแล้วเว้ ยา โนราพดในธาตุเลยเว้ย โนราตัวอ่อนเว้ย โนรา วิ่ง โนรา เอ๊ะ โนราที่ชนก่อนนะเว้ย โนรา เข้าห้องจุกุกก่อนนะเว้ย โนรา เหยียดผมอยู่ฮักเร็วกูอะ เดี๋ยวนะ จักเอ้
ตกใจ
สวัสดีนะครับ
ปะ โอ้ยน่าปวดใจเครื่องดูรามแรงนวลขึ้นนะ
สวัสดีนะครับ ที่มาชม ลูกแก้ว
ปะ ผมชื่อนาดีมากลุ่ม โนรานี่ร้อย มันสั้นจริงโนราลูกแก้ว
เอ้ย
ดีดกับนิ้วกลางไงนะ
สั้น
โอ้ ร้อยร้อยร้อยดูนะลูกแก้วแต่งตัวถึงอยู่เหมือนแมงจูจี้ขี้วัว
ร้อย
นี่ร้อยหน่อไม้
อ่ะ โอ้ไม่พี่ร้อยเชิด
อ๋อเชิด
ชีวิตดับอย่าให้เชิดหัก ไม่เคยได้ยินนี่ก็ใช่ชีวิเชียน
โอ้ย โอ้ยร้อยต่างเปล่า
ห้างอง
โอ้หนูว่าต่างเปล่าวิรารา
รวยจริงเลย ในยำเคยดูได้ดิ อย่างำกูตาอย่าเล่นโดดูรา
โอ้
ดูราได้ยังโดโอ้แล้วกูย้อยได้ ไปกูเนี่ยมึง ยังกันเป็นเลย
โอ้ยังเป็น
รวย รวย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 
นายออกมาเร็วว่าบทรองรับคำเท ฮะ ออกมาเร็วว่าบทรองรับคำนะ ว่ากลอนพันนาอันเลยกลอนหมุดโตกลอยได้ก็ว่ากันไปฮะ
อ๋อได้จ้ะบัดนั้น มึงช่วยต่อยให้นะมึงเป็นลูกโคช่วยต่อยนะ มึงช่วยรับให้นะบอกกูว่าโอ้ดีแม่เอ้ยฉันจะเข้ามานั่ง ถึงมึงว่าทำไรเวอน้อง หรือว่านั่งแล้วทำไร
โอ้ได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 ้นั่งแล้วทำโอ้เดี๋ยวจ้ะ
ไม่ว่าที่หรอก
ว่าเหมือนว่า
ร้อย
โอ้เก่งนะครับพี่แก้ว
ไอ้ยา โอเลตาเบาเลมังตาเจ้าฉันจะเข้ามานั่ง
นั่งแล้วทำไร เคยแค่ชายไงนั่ง แล้วมึงนั่งอยู่บ้านเคย
นั่งอยู่บ้านแม่มึงโอ้ โอ้ยโอ้ มึงท้ามวยใต้โอ่งกูจะพูดตอบตัน ถ้าไม่รู้จักจังหวะ คนต้อยคนรับมัดคนตามมัด บอกว่านั่งเลยทำปันปันเดปันนาปันไรละนอง ไปติดอาบูราพา พระในอาบูราพาปะนานมันเป็นจังว่า นั่งอยู่บ้านเคยไกลๆนั่ง หัวโคตร บ้ากูเลย
ว่าเลยดูไรอย่าขี้โกรธเลยอ๋อ
ไว้ดีบัดจี้คน
เอาลองเล่ลองเล่ดิ
โอเลตาเบาเลมังตะเจ้าฉันจะเข้ามานั่ง นั่งเลยทำไร นั่งเลยทำปัน ปันเลยปันไรปันเดปันนา ปันไปปลาใน ไปติดอาบูราพา โดโดบูราพาโอ้ปลานั้นมันไม่ใช่ ไม่ใช่อาทิตย์อาบูราพาเอาไม่ใช่เอาไม่เอาไม่ โอ้เดเดเดพระเดบูราพาพระนั้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไม่โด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 พระโดบูราพาพระนั้นก็พิษเลวพิษเลวไม่ใช่เอาไม่เอาไม่พระเดบูราพาพระเดพระเดพระเดบูราพาพระนั้นก็พิษเลวไม่ใช่พิษเลว โอ้ใช่ ขี้โคลนตายห้องโดยนี้ใช่ เหยียดผมพระนูก็ไม่ใจพระนี่ก็ไม่ใจ พระน้อยกูตะปุโรโอ้ เดี๋ยวมึงอ่ะกูก็ไม่รู้นะโอ้ เหยียดผมไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้จีกันครึ่งปี เฮ้ยแล้วกูเลย ตามดีดีดีไอ้ยาไม่ไหวเลยมึง เอาปนี้ว่า กลนขี้อกกันวะ ว่ากลนขี้อก มึงว่าได้ไหมกลนขี้อกขี้เท็ดได้ใช่ปะเนี่ย <coughs> โอ้ผมจะก็กล่าวเรื่องราวขี้เท็ด ลุงตูมาเฮ็ดไปเจียบเป็ดจนว่าง ลุงตูมาเฮ็ดไปเหยียบเป็ดจนว่าง ตักชิ้นกลับไทยแล้วไปตัดยาง บิ๊กปอมเมาคางไปตั้งโคนโตธนาธรเจ็บไข้ต้องไปหาหมอ อภิจิตเพโปไปก็งานทำ เรมโบเล่นไพ่ได้แต่หนังคำ เรมโบเล่นไพ่ได้แต่หนังคำอะไรอะไร ชูวิทย์ใจปั๊มเลี้ยงเล่ามงคลกิจ ธรรมทัตลำเค็นธรรมนัสลำเค็นเพราะว่าเป็นฮิต อนุทินกี้จิตชอบติดคาแช่ นายชวนสุดยอดเที่ยวไปทอดแห หม้อปลาเป็นรังแค่ใจลงในลาย เพรีโรก้าวแรงเจ้าพงพาย ไพรวัน เพรีโรก้าวแรงเจ้าพงพาย พิมลี่พายเจ้าค่ายห้อยแข่ง ซี่สุวรรณบอกว่าฉันหิวแสงนะ ซี่สุวรรณบอกว่าฉันหิวแสง หนุ่มกรรชัยแพ้แกงนั่งแหลงคนเดียว อ้อ องค์หญิงคมคืน องค์หญิงคืนคมเพราะว่าหนุ่มเหี่ยว อ้อ จะเริ่มกำเคียวเกี่ยวข้าวในนา โอ้ เนวินหมดทาง อันเนวินหมดทางนอนค้างบนหล้า อันเนวินหมดทางนอนค้างบนหล้า อันเนวินหมดทางมาหัวค้างบนหล้า ละนี่ละนี่ จตุพรเดามาเพราะว่าไม่ได้ทำ ไปต่อไป บ้ากูเลยได้ติดราง ไอ้กูเลย ขอโทษ กลอนพาไป เห็นกลอนพาไปใส่รางไงนะ โอ้ จับไม่ได้ จับรูปหนัง จับพรือ จับรูปหนัง เออ รูปหนังไม่มีชีวิต แต่จับนายหนัง จับนายหนังอะจับพรือ นายหนังไม่ใช่คนแหลง รูปหนังหนูแหลง อ๋อ เออ โอ้ หัวหมอนะ หัวหมอ จบนิติศาสตร์ ปะ จับนายหนังไม่ได้ จับรูปหนังไม่ได้ จับใคร จับคนรับหนัง โอ้ นุกคลั่นกูเลย <laughs> เออ ที่ทำพรือดีไม่รู้เด้ เออ มันสู้กันต่อไปชีวิต
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอมาช่วย และให้ด้วยสงสาร โอ้ยยา มันชาติพันพลุ่มวังเวงผิดปกติแล้วดิ นี่ได้ก็เดียวกว่าแจ่มใสอยู่ นี่มันมืดอุ้มมืดอุ้มลงพุ่มพันพรืออันนี้ โอ้ ได้ดีเรียบร้อยด้วย คนคุณเลยมาก็เอาบ้าแต่นี่อ้อนบ้าแต่แล้วซอยอันนี้ ไอ้เอ้ย พี่ คือว่าไอ้ไก่โอ้โกกูตูนพี่เลย ไอ้เหี้ยกูเนี่ย ผีเหรอนี่ ตายแล้วพี่ ผี โอ้ ได้รู้เลยเตียน ผีเหรอนี่ ผีไอ้เหี้ยแม่ม แม่กูเป็นอะไร ไม่แน่พี่มาแต่เปลวเลย พี่มาแต่น้อย เอาหน่วยตองวะรู้จักกูกัน นี่มึงจำไม่ได้เหรอไอ้ตอง เคยเหรอต้นกูปอเต้ามึงนี่โอ้ปอเต้า ปอเต้า โอ้น้องเอ้ยน้องเอ้ยปอเต้า ปอเต้าครับโอ้ ปอเต้าเอ้ย ตายกูไม่ได้ทำบุญนะ ปอเต้ามาเลยก็โทษบุญแล้ว ปอเต้าครับโอ้ ปอเต้า มาเข้าควันกูบอกเบอร์กูพิษมาหยัดแม่มโอ้ ช่วยผมตายไปเลยตามมาพระลูกหลาน ปวดใจต้องไหม ไอ้เหลืองเตือน ไปแต่โลก พ่อโตเป็นคนดีกูมาช่วยเหลือ พ่อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โลกนะ ที่ได้สถิตอยู่ณบริเวณแถวนี้ เห็นความพยายามของพวกเจ้าและเห็นความกตัญญู นะ ของเธอนี่โลก เพราะฉะนั้นเธอไปเถอะโลก พอดีว่าทางพระมหานครเด่นคีรี เขากำลัง มีคำถามเป็นคำถามธรรมะ ถามว่าแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ มีกี่แม่ นะ ทีนี้พ่อจะบอกพวกเจ้า โดยเฉพาะเธอนี่ลูก บุญนำ อะไรเหรอครับปู่เจ้า พ่อจะบอกเธอลูกบุญนำว่าเคล็ดลับคำถามธรรมะนี้คืออะไร อะไรเหรอครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อมาช่วยได้สงสาร เพื่อต้องการให้คนดี ครองบุรีใหญ่ มีธรรมาบริหารด้านเวียงใจ จึงตั้งใจบอกของแท้ คำว่าแม่ที่ต้องการ แม่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้มีสี่แม่ แม่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้มีสี่แม่ จะไม่แน่จะไม่แม่น ถือว่าเป็นแก่นสาร แม่ผู้ให้ชีวิต แม่คงคา แม่ธรณี แม่โพสพ ที่เราพบมาช้านาน เข้าสถานตอบคำ จำง่ายดี ดีลูก เข้าใจแล้วใช่ไหมลูก คำถามธรรมะไว้สำหรับผู้ที่บัณฑิต ไว้สำหรับผู้ที่มีปัญญาชนนะ ไปสถานเวียงวังเด่นคีรี และเจ้าตอบปัญหานี้ ใช้คำตอบนี้แล้วเจ้าจะได้เป็นราชา จะได้วิวาห์กับฟ้าหญิงนะลูกนะ ครับปู่เจ้าครับ ขอบคุณครับ ไป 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 ถ้าปานนั้น เราก็เดินทางอันนี้ กูมาบอกบุญโบโซนะ กูได้ไปเกิดแล้ว ก็กูได้บุญได้กุศล ชี้ทางสว่างให้กับมนุษย์นะ แต่กูได้ไปเกิด
โอ้ ถ้าเติ้นไปเกิด เติ้นอย่าเสียเที่ยวตะนะ ผมมีออกปากเติ้นสักนิดต่อเดียว
ออกปากกูไปไหนอะ
ให้เติ้นไปยืนอยู่ข้างถนนนะ ยืนแลแกเตะเปรี้ยวๆ อะนะ แล้วยืนรอแล
ไซอะ
ใครที่กลับบ้านก่อนหนังเลิก เติ้นหลอกเลย
เพราะงั้น
ยืนข้างถนนนะ ใครที่ขับรถออกจากงานก่อนหนังเลิก เติ้นหลอกให้ขี้จูดเลย
อ๋อ ได้ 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 ยืนเลยทำมวยยาวๆ แบบนี้ไปก่อน ไปก่อน
หรือว่าเติ้นนั่งซ้อนท้ายไปก็ได้นะ
แล้วคนที่นั่งแลจนหนังเลิกอะ
อ๋อ คนแกนั่งแลจนหนังเลิกก็เติ้นค่อยไปบอกเบอร์เขาแหละ <laughs> เขาได้ถูกเบอร์ถูกหวย
โอ้ มึงให้กูไปบอกเบอร์เขา กูก็ไม่รู้บอกก็พรือหรอก ใช่อะ ว่ากูเองก็งวดชนงวดอยู่
ไปทำไม
โอ้ สวรรค์มาบัญชา พ่อแม่ป้าพ่อลุง ขอสวรรค์มาบันดาลทานบอกไหม ทั้งสามนาย เดินทาง เข้าที่กลางไพรสี บุญกุศลนำพา เพราะว่าเป็นคนดีโอตั้งสักทีกลางกา จะพรรณนานิยาย โอจะพรรณนานิยายแม่โอ พี่หนุ่ยครับ
ครับ
เราเดินทางหางานทำ บุกป่าฝ่าดงกันมา
ครับตอนนี้เดินหลงทางไอ้น้องเออ
นั่งพักผ่อนกันก่อนน้องอย่าเครียดน้องคอยแก้ปัญหากันต่อไป ตะวันนั้นใกล้จะค่ำ พี่หนุ่ยนะเต็มที่แล้ว